ศึกษาจบใหม่หรือนักศึกษาที่กําลังศึกษาอยู่เสอวาหลายคนก็ต้องการอยากจะมีรายได้เป็นของตนเองปัญหาก็คือเฮาบูฮู้ว่าเฮาจะเห็ดอย่างดีและเฮาบูฮู้ว่าเฮาจะเริ่มต้นจุดไหนถ้าเขาแก้ปัญหานี้ให้เจ้าได้จะดีโบถามือนี้เจ้าต้องการอยากจะเป็นนักธุรกิจออนไลน์แบบมืออาชีพแต่เฮาบูฮู้ว่าเฮาจะเริ่มต้นจุดไหนตี้ขอแนะนําคอนี้เลยเนาะอรอนเฮียนออนไลน์เทคนิคลับเห็ุคลิปแบบนี้หับประกันขายดีอย่างแน่นอนเฮาจะเห็ุคลิปแบบไหนขายแบบบ่ได้ขายขายแบบเนียนเนหรือถ้าคนที่กําลังขายออนไลน์อยู่อยากจะขายดีขายปังแบบนี้เนาะบอกเลย เจ้าบุคคลพาดคอทอ,อนี้เจ้าจะได้หู้การวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายลูกค้าเจ้าว่าเจ้าจะขายให้กลุ่มเป้าหมายใดเนาะและสินค้าของเจ้าเหมาะกับกลุ่มเป้าหมายใดแบบนี้เป็นต้นและเขาจะเฮ็ดคิปให้ตรงกลุ่มเป้าหมายได้แนวใดเขาจะมีเทคนิคการเห็ดคลิปแบบขายเนียนๆให้ทุกคนเนาะเปิดคลิปแนวไดกลางคลิปแนวไดท่ายคิปเขาต้องเหน็นแนวไดแบบนี้เป็นต้นเนาะถ้าเมื่อน,นี้เจ้าต้องการอยากจะขายออนไลน์ให้ปังให้เฮงแบบนี้เนาะเจ้าบุคคลพาดคอทนี้เนาะอนี้จะเห็นให้เจ้าเป็นมืออาซิบในการเหตุคิป ขายแบบบได้ขายแบบเนียนๆพิเศษสุดๆสำหรับคนที่ลงเฮียนคอร์นี่เนาะเจ้าจะได้เครื่องมือในการไปเหตเวียกเนาะเจ้าจะเหดเวียกแบบใดให้มีพาสีอินคัมเนาะหยุดเหตเวียกหยุดขายก็มีเงินเข้ากระเป๋าแบบนี้เนาะบอกเลยว่า <ๆ S 1> เครื่องมือนี้ทรงพลังที่สุดและพิเศษสุดๆสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้เจ้าจะได้ราคาพิเศษปกติราคา3997บาท แต่เจ้าจะได้ราคาเพียงแต่397รเบาทเท่านั้นและพิเศษสําคัญไปกว่านั้นเนาะถ้ามือนี้เจ้าลงเฮียนคอร์ดแล้วเจ้าหูสึกว่าการลงเฮียนนี่โบได้ความหูอย่างเพิ่มเติมบกคุ้มรายาเลยเนะาะเทายินดีคืนเงิน100%เนาะภายใน7มือถ้าสนใจโลงเฮียนคอร์ดนี่เพื่อจะเป็นนักธุรกิจออนไลน์แบบมืออาซีพทักแชทได้เลย